สวัสดีทุกคนครับวันนี้กี่โมงแล้วไม่รู้แต่ผมง่วงมาก ก็วันนี้แปลกๆไม่ได้ไปนั่งคุยไปนั่งพูด ผมนอนพูด ตอนนี้ ตี 1 4 นาทีใครยังไม่นอนนะ บ๊ายบายครับเจอกันพรุ่งนี้ คนบ้าเอาจริง
น่ะ เหมือนมึงเหวออะ
ไม่รู้เป็นอะไรตั้งแต่เมื่อวานจริงๆผมจะบอกว่าตั้งแต่เมื่อวานพี่ก็เมื่อวานแหละเมื่อเช้าตอนกี่โมงนะ10 โมงตอนนั้นนัดเพื่อนไปอะไรนะไปซื้อชุดมหาลัยใช่ไหมแล้วทีเนี้ยอยากจะบอกว่าช่วงหนึ่งอะ ช่วงก่อนนัดซื้อชุดอะคือพี่ คุยกับตัวเองว่าจะไปถ่ายคลิป vlog ด้วยคลิป vlog ไปซื้อชุดมหาลัยอะไรเงี้ยแต่คือประเด็นพอไปแล้วปุ๊บ ผมลืมคิดได้ว่า Memory Card ของกล้องตัวเนี้ยที่ผมถ่ายเนี่ย มันมี16 GB ซึ่งมันจะอัดคลิปได้แค่ 40-50 นาที 40-50 นาทีด้วยความละเอียด Full HD 50 Frame Rate คือผมคำนวณดูแล้วผมว่าไม่พออ่ะจริงๆผมก็เลย จะไม่ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรคือไม่อัดคลิปอ่ะเปลี่ยนเป็นถ่ายรูปเล่น มันไม่พอครับผมเป็นร้อนในผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่องพรุ่งนี้ไลฟ์สดไม่รู้จะพูดรู้เรื่องเปล่านะอันนี้เป็นคลิปแรกใช่ไหมที่พี่เปิดหน้าคุยอย่างเงี้ยอันนี้มันดึกแล้วนะพูดดังบ่ได้เด้อ มันดึกแล้วเด้อพูดดังนี่โดนด่าเด้อ อันนี้ไม่สำหรับถ่าย vlog ถ่ายนู่นนี่นั่นสำหรับอนาคตของพี่ก็ไม่แน่ใจหรอกว่าลงทุนซื้อกล้อง 25,000 28,000 ผมลงทุนขนาดนั้นแต่ก็ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะรุ่งเรืองไหม คิดอะไรอยู่นะคือคนอื่นหลายๆช่องเขาก็แนะนำว่า เป็นยูทูบเบอร์หรือเป็น vlogger เริ่มต้นโดยที่จะไม่ต้อง อะไรนะเขาให้ใช้อันเนี้ยอย่างเดียวใช้มือถืออะแต่พี่ไม่ฟังไง โอ้โหพี่ลงทุนกล้องไปเลย 28,000 ผมก็ไม่รู้คิดอะไรอยู่ ก็ซื้อมาแล้วอ่ะ ก็ต้องทำให้ดีเดี๋ยววะ ผมคิดว่าน่าจะ ไหว ไม่รู้จะได้ถ่ายคนเดียวหรือว่ากับเพื่อนหรือกับใคร ตอนนี้มันดึกแล้วจะตี 2ไปแล้วตอนนี้ก็ปวดหัวด้วย นอนไม่หลับครับคิดหลายเรื่องโอ้โหหน้ากู คนดูไม่ต้องสงสัยว่าทำไมผมมองตรงนู้น ไม่ชินปกติผม ไม่ค่อยมองกล้องไม่ค่อยเปิดกล้องคุยกับคนดู นั่น เห็นคอมผมปะ เห็นเว็บแคมป่ะ นั่นแหละเว็บแคม ผมมีแต่ผมไม่ได้เปิด ก็อย่างที่บอกเท่าไหร่นะ 40,000 Subscriber ถึงเมื่อไหร่ผมเปิดชัวร์ผม เฮ้ยทำไมตาเป็นอย่างนี้วะเนี่ยเฮ้ย บ้านผมไม่มีแอร์นะ กูไม่มีอะไรทำปะเนี่ย จู่ๆเปิดกล้องแล้วมานั่งคุย มันเหงาเนาะมันไม่มีเพื่อนคุย คุณดูเข้าใจปะ โอ้โหกล้องอย่างคม หน้าอย่างมัน เห็นทุกอย่างอะ จมูกก็แดงอะ ผมถามเรื่องนึงนะ ใครจะถาม Q&A ผมมา ถามได้ในคลิปนี้แล้วก็พี่โพสต์ลงไปในแถบชุมชนของ YouTube ไปแล้ว ว่าจะเปิด Q&A EP ที่2ใครจะไปดูเอ้ย ใครจะไปถามกันได้ คลิปนี้ผมจะมาอัปเกรดตัวเองก่อนว่า มันจะได้หรือเปล่าถ้าเรามานั่งคุยกับกล้องอะไรอย่างนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่าอนาคตจะคุยกับกล้องได้ไหมเนี่ยปกติคือมองกล้องผม อึ้งกับคนที่เขาทำ Vlog อะไร Vlog คืออะไรวะ Vlog คลิป Vlog อะ เขาทำใช่ไหมคือเขาทำแล้วทีเนี้ยเขามองกล้องเขาคือ เชื่อไม่อายกล้องได้ไงวะผมเอากล้องออกนอกบ้านครั้งแรกในชีวิตเกิดมาไม่เคยออกไป ทีเนี้ยรู้สึกเลยคนมองเต็มจริงๆนะแล้วทีเนี้ยผมไปซื้อชุดใช่ไหมชุดที่ร้านหนึ่งอะที่หน้ามหาลัยอะ มหาลัยคืออะไร เห็นเลย อุ้ยผมเป็นผู้ชายครับผมไม่ใช่เกย์ เราต้องเป็นแมนหน่อย เดี๋ยวคนดูบอกเกย์ว่ะเกย์ว่ะอีกเต็มสตรีมเต็มไลฟ์ผมไปหมดละเพราะงั้นแล้วผมจะ เลิกพูดเอ้ยอุ้ยเอาอีกละผม ขี้เกียจลุก ปวดหัว ไมเกรนอะเคยเป็นไหมเป็น อยู่ฝั่งเนี้ย ผมซื้อชุดมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ใส่ให้ทุกคนดูอยากให้พี่ใส่ก็บอกกันได้ คลิปนี้ไม่มีอะไรคนดูเหมือนแบบ เอาง่ายๆนะเหมือนขโมยกล้องมาเหมือนไปขโมยกล้องคนอื่นมาถ่ายคลิปอะ ใครอยากให้พี่ไปเที่ยว อุ้ยฉลอน ผมอยากถ่ายคลิปบล็อกไปเที่ยวนะแต่ว่าผมไม่มีรถขับรถไม่เป็นเดี๋ยวอีกสักน่าจะอาทิตย์หน้าไปขับไปฝึกขับกับพี่ชายพี่เอง พี่ชายอะเข้าใจไหม พี่เป็นน้อง อ้าวสิชี้ตรงจุดสิวกู โอ้โห ใครมีครีมรักษาสิวบอกผมด้วยนะเอามาให้ผมฟรีนะผมไม่ซื้อผมไม่มีตังค์ เพราะงั้นผมไม่ซื้อ นั่นแหละครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันวันนี้ไม่มีอะไรพูดเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นของ เล่าเรื่องแต่ว่าคลิป vlog ขอไว้ก่อน เพราะว่าคลิป vlog จะไป ย้ายไปเป็นวันที่ มีกิจกรรมของมหาลัย กิจกรรมมหาลัยอะไรพวกนี้ อย่างเช่นอะไรนะ รับน้องใหม่ เปิดภาคเรียน ไม่รู้เยอะแยะของมหาลัยกิจกรรมเยอะมาก ผมก็พยายามจะอัปเดตให้เยอะที่สุด แต่ว่าคนดูก็เข้าใจด้วยนะว่าพี่เป็น vlog มือใหม่ ผมปกติเป็นสตรีมเมอร์ครับ ผมพูดหน้ากล้องไม่ได้ปกติ นี่คืออัปเกรดของพี่คือพูดหน้ากล้องแล้ว มันจะเอ่ยเฉยอย่างนี้แหละโอ้ยพี่เขาทำยังไงวะ มองกล้องนี่มองไม่เป็นนี่ มองจุดไหนวะเนี่ย มองแล้วตามันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> นี่ฟันหรืออมขี้มาวะเนี่ย โอเคคนดูผมไปแล้ว เดี๋ยวผมลงคลิปน่าจะเป็นของวันไหนวะ พรุ่งนี้ผมลงคลิปให้ วันนี้วันที่30วันนี้วันที่30ไม่ต้องสงสัยนะทำไมผมมองไอ้ฝั่งนั้นบ่อย จอมันอยู่ฝั่งนั้น วันนี้วันที่30เที่ยงคืนแล้วมันก็เลยเป็นวันที่30เดี๋ยววันที่30ตอนเย็นๆผมลงคลิปให้หลังลงไลฟ์นะครับ หลังลงไลฟ์สตรีมสด 10 โมง 10 โมงถึงประมาณ 4 โมง 5 โมง ลงสตรีมแล้วก็จะมาตัดคลิปให้ ลงคลิปให้นะครับ ก็ขอบคุณที่มาดูกันจบ คลิปนี้ก็ขอให้มัน <laughs> ขอให้มีคนดูหน่อยเถอะ ผมก็อยากดัง ผมก็อยากโน่นนี่นั่น ผมอยากเป็นยูทูบเบอร์เมื่อ 7 ปีที่แล้ว ศึกษามานานมาก ศึกษามาบ้างขายช่องไปมั่งหลายเรื่องมั่งไม่รู้เป็นอะไร นี่มิติใหม่ของ vlog ปะเนี่ย กูนอนพูดปะเนี่ย โอ้โห คนอื่นเขายืนพูดนั่งพูดกูนอนโดเรมอน อันนี้แฟนผมซื้อให้นะครับบ๊ายบายครับ ไม่แน่อาจจะลงวันนี้แหละคลิปก็อยากลงวันนี้แหละ
หายตัว